เป็นแบบจำลองของคุณงามความดี เป็นแบบจำลองของนักการเมืองที่ดี เป็นแบบจำลองของผู้นำที่ดี เป็นแบบจำลอง จำลองสีเมือง
คุณลุงจำลองเป็นต้นแบบของการต่อสู้ที่ทำให้มีขบวนการประชาชนออกมาสู้อย่างสันติและอหิงสา นะครับลุงเป็น นักเคลื่อนไหวไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวการเมืองภาคประชาชนเท่านั้นแต่เป็นการเคลื่อนไหวการเมืองตัวอย่างการเมืองทางเลือกด้วยนะครับการทำการเมืองที่สะอาดคือสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนต้องการลุงจำลองเองเดินทางในการทำการเมืองทั้งในระบบสภาคือการเมืองสะอาดนะครับไม่ไม่ยอมให้กับสิ่งไม่ชอบธรรมและการต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนก็เป็นการต่อสู้ที่เป็นธรรมด้วยนะครับผมคิดว่าลุงจำลองเป็นต้นแบบสำคัญมากของของการเคลื่อนไหวแล้วก็มีอิทธิพลณปัจจุบันคือการสู้อย่างสันติ อหิงสาการเสียสละคือต้นแบบที่คุณลุงจำลองสร้างให้กับทุกคนผมคิดว่าสิ่งนี้แหละที่ที่ทำให้เรายึดมั่นณปัจจุบันไม่ใช่แค่การชุมนุมนะคือการใช้ชีวิตด้วยการใช้ชีวิตแบบสันติและเสียสละ คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนี่คือสิ่งที่คุณลุงปฏิบัติให้เห็นไม่ใช่แค่สอนแต่คุณลุงจำลองปฏิบัติให้เห็นดังนั้นเนี่ยเราได้เอาวิถีตรงนี้การเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ย มาปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่องผมคิดว่าเราผ่านการเคลื่อนไหวแบบ แบบที่ทั้งอันตรายและไม่อันตรายมามาในหลายมิติตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน มาสรุปบทเรียนร่วมกันก็คือว่า สิ่งที่เคลื่อนไหวที่ดีที่สุดณตอนนี้คือการพูดความจริงให้กับสังคมเห็นร่วมกัน นะครับดังนั้นเนี่ยรูปแบบการเคลื่อนไหวณปัจจุบันเลยเป็นการเคลื่อนไหวแบบสันติอหิงสาและพูดความจริงให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดให้สังคมได้รับทราบความจริงให้มากที่สุด นะครับนี่คือ บทเรียนที่ที่เราได้จากการเคลื่อนไหวในอดีตแล้วก็ทบทวนกันมาจนถึงปัจจุบัน ความเสียสละที่คุณลุงมีให้กับสังคม คือสิ่งที่เป็นคุณูปการทำให้ความดีของคุณลุงยังคงทนอยู่ณปัจจุบันในวาระ แปดสิบแปด ปี แปด เดือน แปด วันสิ่งที่สำคัญมากกว่า แปดสิบแปด ปีก็คือความยิ่งใหญ่ในการทำความดีของคุณลุง ความยิ่งใหญ่ในการทำความดีจะไม่มีอายุจะมั่นคงยืนยาวไปตลอดถึงแม้จะผ่านกาลเวลาไปนานขนาดไหนผมว่าสิ่งที่ คุณลุงจำลองทำไว้กับสังคมมันจะเป็นความดีที่ติดตรึงไปตลอด
เป็นแบบจำลองของคุณงามความดี เป็นแบบจำลองของนักการเมืองที่ดี เป็นแบบจำลองของผู้นำที่ดี เป็นแบบจำลอง จำลองสี เมือง